สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรับของฟรีนั่นเองค่ะ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นของฟรีนั่นเองค่ะ เป็นออร่าไข่อีสเตอร์นะคะ อันที่2นะคะทุกคนก็จะเป็นทรงผมไข่อีสเตอร์เหมือนกันค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็น map ที่เราต้องเข้าไปเล่นนะคะทุกคน แล้วเมื่อทุกคนเข้ามาที่ map แล้วนะคะ ให้กดรูปสัญลักษณ์ไข่ข้างบนได้เลยค่ะ มันก็จะโชว์ภารกิจของ UGC นั่นเอง วิธีการรับก็คือทุกคนนะคะจะต้องเก็บชิ้นส่วนของไข่นะคะ ทั้งหมดตามจำนวนที่เขาบอกนั่นเอง วิธีการรับไข่ก็คือทุกคนนะคะ แค่มาทำ tycoon ตรงนี้ แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็จะได้ไข่มานะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลย แต่ยังไม่หมดนะคะทุกคน มี quest อีกประมาณ4 quest นะคะทุกคน quest แรกก็คือทุกคนนะคะจะต้องเดินทั้งหมด 89,000 นะคะทุกคน quest ที่ 2 ก็คืออยู่ใน map เป็นเวลา 9 นาทีค่ะ quest ที่ 1 นะคะทุกคน ทุกคนจะเดินก็ได้ หรือว่าทุกคนจะมาเล่นมินิเกมอันนี้ก็ได้นะคะทุกคน อันนี้เรา cap มาให้ดูนะคะ quest ที่ 2 นะคะ ทุกคนก็คืออยู่ใน map เป็นเวลา 9 นาทีนะคะ ง่ายมากๆเลย แล้วเมื่อทุกคนนะคะทำภารกิจทั้งหมด2 quest เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้เลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาให้เราทำทั้งหมด 2 ภารกิจเลยหรือเปล่า ก็คือภารกิจที่เราต้องทำทั้งหมด4 quest แล้วก็ต้องสร้าง tycoon เพื่อเก็บคะแนนไข่ทั้งหมดตามจำนวนที่เขาบอกนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าทำทั้งสองนะคะ ก่อนจะไปนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ